สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งนะครับ อ่าวันครับวันนี้นะครับจากที่เกริ่นเอาไว้ในคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะเรื่องของกลวิธีของสายดำที่เขาจะใช้วิธีการหมักปลากัดมาด้วยสารเคมีหรือเป็นอาจจะเป็นพืชสมุนไพรต่างๆพืชอ่าพืชไม้ต่างๆนะครับเพื่อให้ปลานั้นอ่ะ มีสารเมาหรือสิ่งที่ คู่ต่อสู้กัดไปแล้วจะทำให้คู่ต่อสู้นั้นน่ะด้อยประสิทธิภาพกำลังตกเมาน้ำ ทำให้ต่อสู้ต่อไปได้ไม่ได้หรือว่าได้ไม่เต็มที่นะครับคราวนี้ในคลิปนี้ผมก็จะบอกว่าเขาจะทำกันยังไงนะครับ แต่ต้องขอบอกก่อนนะในฐานะคนให้ความรู้นะครับบางคนอาจจะเรียกผมว่าอาจารย์บ้างอะไรบ้างก็ไม่ว่ากันแหละอ่ะผมเรียกผมจะเรียกตัวเองว่าในฐานะคนให้ความรู้ก็แล้วกันนะครับในฐานะคนให้ความรู้นะครับ สิ่งที่จะบอกนะครับสิ่งที่จะบอกต่อไปนี้ไม่ใช่บอกเพื่อให้เพื่อนๆเอาไปทำนะครับแต่บอกเพื่อให้เพื่อนๆนั้นเอาไปใช้ป้องกันนะครับเหมือนเป็นโล่เหมือนเป็นโล่ในการป้องกันตัวเองนะครับหลายๆคลิปผมให้ความรู้คลิปความรู้นั้นเหมือนเป็นดาบที่เราจะเอาไปใช้ต่อสู้นะครับส่วนคลิปแบบนี้คลิปนี้นะครับที่ผมมาบอกก็คือเป็นการป้องกันนะครับมีการป้องกันไม่ให้เราโดน สายดำกระทำเราได้ นะครับ โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเรามาเรามาพูดถึงเรื่องของยานั้นก่อน ยาที่เขาใช้หมักปลากัดกันนะครับหลายๆตัว ล้างน้ำ ไม่ออก นะครับหรือออกน้อย หลายตัวล้างน้ำออกนะครับออก ออกอาจจะไม่หมดแต่ก็ออกไปว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละแล้วคราวนี้ไอ้ตัวที่ล้างน้ำแล้วไม่ออกเนี่ยหรือออกน้อยเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมยังไม่มีข้อมูลแต่เราจะมาดูตัวที่ล้างน้ำแล้ว ออกแต่ยังเหลือติดตัวปลาบ้างและเขาจะทำยังไงให้ มันสามารถลงไปในน้ำที่เรากัดได้มากที่สุดนะครับ แต่ผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้สมมุติเนาะสมมุติว่าเป็นปลาที่ผม อ่าหมักยาไว้แล้วนะครับอ่าอันนี้จะเป็นโหลสำหรับ ล้างตัวอันนี้โหลสำหรับกัดนะครับ อันนี้ผมต้องขออนุญาตปิดปิดอันนี้ไว้หน่อยนะเพราะว่า เดี๋ยว Facebook เห็นปลาแล้วเขาจะบล็อก มาร์กไม่ชอบเฟซมาร์กไม่ชอบมาร์กไม่ชอบ มาร์กไม่ชอบปลานะครับ อ่าผมก็จะอ่ะใส่ยาล้างแบบปกติเหมือนสนามทั่วไปนะครับล้างยาตัวปลา นะครับ ล้างตัวปลาเนาะ อ่า ก็จะแช่ไปก็แช่แบบสบายใจเลยนะครับ ก็แช่ไปไม่มีก็อยากแช่ก็แช่นานแค่ไหนก็ได้นะครับ อ่า จนอ่ะบอกพอใจละก็บอกว่าอ้าวล้างตัวเสร็จแล้วอ่าเอาอ่า เอาปลา ตักใส่โหลกัดได้เลยนะครับ อ่าเขาก็จะแบบว่าอ่ะรอแป๊บนึง นะครับ แล้วก็อาจจะแช่ไป ห้านาทีหกนาทีสิบนาทีกันแล้วแต่ตกลงกัน นะครับ อ่ะคราวนี้สมมุติว่า เราบอกว่าพอละ เราพอใจละอ่ะให้ให้ตักมาใส่โหลโหลกัดได้เลย อ่ะนะครับ เขาก็จะจะตักนะครับแต่เขาจะรอจังหวะตักนะครับเขาจะรอจังหวะตัก ก็ตักแบบนี้อ่ะโอเคอ่ะใส่โหลกัดปกตินะครับก็เห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ปกตินะครับเขาจะวางยาได้ช่วงไหน นะครับ อันนี้นะครับเขาก็ได้วางยาไปแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว ดูยังไง นะครับ เขาจะตักปลาเนี่ยจังหวะที่เขาตักปลาแล้วเขาปล่อยลงไปเนี่ย ที่เขาล้างยาเขาเขาเขาใส่ยาเนี่ย โอเค เขาก็จะปล่อยให้ปลาแล้วแต่จังหวะที่เขาน้ำที่เขาอยู่น้ำที่เขาหมักปลามาเนี่ยนี่แหละครับมียา เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมสะบัดก่อน เพื่อให้สวิงนั้นแห้งที่สุดนะครับเพื่อสวิงนั้นแห้งที่สุดเลย มันจะได้ติดน้ำนี้เยอะๆผมก็จะจุ่มเอาไว้ นะครับ จุ่มเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็แช่ปลาไปนะครับแช่ปลาไปคราวนี้เอ่อคนล้างปลาเนี่ย ตอนสถานที่ที่กัดปลามันก็จะมีปลาหลายตัวเนาะคราวนี้วางใกล้ๆเนี่ยไอปลาที่ที่เขาล้างเนี่ย มันก็จะมีการมีการเห็นปลาข้างๆคราวนี้จังหวะที่เขาจะตักปลาเนี่ยคือเขาจะรอให้ปลาเนี่ยลอยขึ้นมาข้างบน นะครับและเขาจะตักโดยเอาสวิงเนี่ยถูกน้ำให้น้อยที่สุดเลย นะครับถูกน้ำน้อยที่สุดเลยแล้วส่วนที่เปียกน้ำยาทั้งหลายเนี่ย นะครับ มันยังมีอยู่ เวลาใส่ลงไปนะครับเวลาใส่ลงไป อ่าเดี๋ยวผมจะตักปลาเนาะอันนี้สมมุติว่าปลาขึ้นมาแล้วเนาะ นะครับแต่สถานการณ์จริงๆเขาจะตักให้ปลาให้ให้สวิงเนี่ยลงไปน้ำให้น้อยที่สุดเลยเพื่อให้ยาที่ติดตามตามสวิงเนี่ยตามเนื้อผ้าตามด้ามเนี่ยให้อยู่มากที่สุดเลยจากนั้นเวลาปล่อยปลาลงไปเนี่ย นะครับปลามันจะเหมือนติดสวิงอ่ะเขาก็จะกดลงไป ซึ่งยามันอยู่ตามด้ามสวิงตามสวิงเนี่ยมันลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นน้ำที่โหลกัดมันจึงปนเปื้อนยาที่เขาหมักไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับเนียนๆแบบธรรมชาติอันนี้ผมบอกให้ไปป้องกันนะครับไม่ใช่เอาไปทำคราวนี้วิธีการป้องกันเราจะทำยังไงได้บ้าง โอเคถ้าเรากัด ถูกๆเนี่ย นะครับ จะกัดถูกหรือกัดแพงกันแล้วแต่นะครับเพราะว่าเราก็อาศัยว่าอาจจะต้องเล่นนอกด้วยวิธีการป้องกันก็คือ สวิงที่เขาใช้แล้วนะครับพยายามอย่าไปเอา เอาให้เขาตัก ถ้าเอาอันใหม่เลยและอันใหม่อย่าไปจุ่มน้ำให้เขาตักเองตักแค่ไหนเขาก็ตักได้แต่ห้ามเอาบางทีเขาถือเขาอาจจะเอาสวิงอันใหม่ อันนี้อาจจะถูกคนอื่นหยิบไปใช้ เขาเอาสวิงอันใหม่มาเขาก็ยังจุ่มอยู่ดี บางทีก็อาจจะแกล้งอุ๊ยสะบัดมีขี้ขยะติด อะไรนี่คือคือมุกของเขาเขาก็จุ่มเพื่อให้น้ำน่ะติดน้ำยาน่ะติดให้มากที่สุดแล้วก็ตักเพื่อให้จุ่มไปน้อยที่สุด คราวนี้วิธีการป้องกันก็คือสวิงที่เขาใช้นี่แหละครับ สวิงที่ใช้ตักปลาออกจากเหลี่ยมเนี่ยพยายามเอาอันใหม่และอย่าไปให้โดนน้ำที่เขาหมักมานะครับหรือถ้าให้ดีมีกรรมการเป็นคนตักจะดีมากนะครับจะป้องกันได้ในในระดับที่ดีเลยนะครับอย่างน้อยๆเขาไม่สามารถเติมยาไปอีกที่ติดตัวปลาได้เล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไม่ใช่ไม่เป็นไรแบบไม่เป็นไรเลยนะแต่มันก็ยังมีติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ปลาเรานั้นอ่ะเออเมาได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงไปดีกำลังดีนะครับคึกดียืนระยะได้นานนะครับรับรองว่าเอ่อปลาเราตีตื้นกลับมาท้ายๆพอเขาเริ่มชินกับความเมาอะไรเขาจะกลับมาชนะได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการสู้กับปลาที่เขาใส่ยาก็ต้องใช้วิธีนี้คืออย่าพยายามอย่าให้เขาเอาน้ำเนี่ยลงไปได้นะครับแล้วก็เลี้ยงปลาให้แข็งนะครับปลาที่เขาหมักยามาส่วนใหญ่จะกัดไม่ค่อยดีหรอกครับเพราะว่ามันไม่ได้สุขภาพดีมันเมาตลอดเวลาเขาจะอาศัยชนะได้โดยการที่แบบว่าเออเราแย่เราแย่ไปเองไม่เคยไม่ไม่คุ้นเคยกับอาการเมาแล้วสุดท้ายเขาก็จะเราก็จะแบบเออโดนเรียกจี้เรียกตีหรือว่าลอยน้ำให้เขากัดง่ายๆตรงนั้นเองที่เราจะแพ้นะครับโอเคคลิปนี้นี่ก็อ่าคงจะแค่นี้นะครับยังไงนะครับเอ่อช่วงนี้นะครับวันนี้ก็อาจจะเป็นวันสิ้นปีนะครับช่วงสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยด้วยกันนะครับหรือว่าพี่น้องชาวสปป.ลาวแล้วก็จากกัมพูชานะครับที่ทักทายกันเข้ามาบางคนนะครับมาจากสปป.ลาวอ่าเป็นคนสปป.ลาวแต่ไปอยู่แคนาดานะครับทักทายเข้ามาอันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับหรือบางคนนะครับอ่าเป็นคนกัมพูชาหรือคนไทยที่ไปอยู่อเมริกานะครับคนสปป.ลาวที่อยู่อเมริกานะครับทักทายเข้ามาก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและให้กำลังใจกันตลอดนะครับไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนใดนะครับขอให้รู้ไว้ว่าเราเป็นมิตรกันเสมอนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบนะครับอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาใหม่กด subscribe ไว้ด้วยกดกระดิ่งติดตามนะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามใครที่ดูที่เพจนะครับกดติดตามแบบติดดาวเลยนะครับเพราะว่าคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆสักครั้งเดียวและคุณจะรู้เท่าทันและคุณจะเก่งขึ้นถ้าคุณติดตามตลอดดูคลิปของผมทุกๆคลิปคุณเก่งขึ้นแน่นอนนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยเอาไปใช้นะครับ request กลับมาดีมากว่าโอ้โหพี่ผมใช้วิธีเลี้ยงแบบพี่ผมชนะผมจัดทูกพานให้เหมือนพี่ลกๆเข้าไว้ปลาผมโตอ่อนทำเชิงคู่ทันคู่ต่อสู้ชนะเขาได้อ่าอันนี้ก็ผมก็ยินดีด้วยที่ความรู้ของผมสิ่งที่ผมให้ไปมีประโยชน์และทำให้เพื่อนๆนั้นมีชัยชนะกลับมานะครับยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ